นี่ครับดูยาวๆครับ โดนอีกแล้วครับพี่น้องอือหือหน้าท่อครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้โหแรงดีครับ ครับก็สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับ ออยู่กับช่องนักดนตรี fishing ครับ ก็มาหาตกปลาครับวันนี้ หาตกปลากระสูบครับ ก็วันนี้ใช้เหยื่อไปสปินนะครับจากร้านชาย fishing ครับบูมบูมเนี่ยครับนี่ครับ มองเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลา กระสูบหรือไม่นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้หลุด โอ้ ตายตายตาย ต้องปล่อยเบรกหน่อยนึง อ่า อ่าโดนอีกแล้วครับ โดนแล้วครับนี่ สูบ โอ้ยมุดอย่างเดียวเลย โอ้ไซส์สวยครับนี่ โอ้โห นี่ครับ ปลากระสูบครับ โอ้ ไซส์น่าจะ น่าจะห้าขีดหกขีดครับตัวนี้ ตัวแรกครับ ถือว่าไม่แห้วนะครับนี่ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้โห ตกหน้าท่อเลยครับนี่กระสูบเต็มเลยครับ โอ้ยตัวที่สองครับ เห็นไหมครับนี่ โอ้โห สายสวยครับ กระสูบเต็มหน้าท่อเลยครับ นี่ครับ ได้ดูนี่ครับหน้าท่อเนี่ยครับเนี่ย กระสูบอยู่เต็มเลยครับเนี่ย เมื่อกี้โยนไปแป๊บเดียวใกล้ๆครับเนี่ย เอาอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ย อย่าให้มันดิ้นครับ เอาหลุดแล้วครับ อืมไซส์สวยครับตัวนี้แรงดีมากครับ ตัวที่สามนะครับนี่ โอ้โห เยี่ยมเลยครับ กระชังอยู่ยังอยู่ตรงนู้นอยู่ครับ ไม่ได้เอามาครับ ขอเวลาครับนี่ยังไม่ถึงนาทีเลยครับสองตัวแล้วครับ โอ้ นี่ครับ ยังไม่ถึงนาทีครับสองตัวแล้ว เอาอีกครับหน้าท่อใกล้ๆเนี่ยครับ ไม้สามครับ เป็นไงครับ ไปหมดแล้วเอ้า โดนแล้วครับนี่ครับอือหือ สวยเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหมาเล่นน้ำอยู่ตรงหน้าท่อครับตัวที่สี่ครับ นี่ครับโอ้โห เยี่ยมไปเลยครับตอนนี้ผมปล่อย ปลาทิ้งอยู่ อือหือ นี่ครับ มาเล่นน้ำอยู่ตรงหน้าท่อครับ โอ้โห หนึ่งนาทีสามตัวครับ ตามต่อ โดนอีกแล้วครับแหม่ ตายเลยครับ เยอะจริงๆครับพี่น้องครับ นี่ครับทุกไม้ครับ เหยื่อครับบูมบูมครับ ร้านชาย fishing ครับ โอ้โห กัดทุกไม้ครับ ตามดูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับดูยาวๆครับ โดนอีกแล้วครับพี่น้อง อือหือหน้าท่อครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้โหแรงดีครับ โอ้ย ยกขึ้นเลยครับ นี่ครับ โอ้โหทุกไม้กัดทุกไม้ นี่ครับกอง เยอะเลยครับ กัดทุกไม้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ บริเวณหน้าท่อครับให้ดูครับนี่ กระสูบเต็มเลยครับ เนี่ยวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยนะครับ โดนอีกแล้วเห็นไหมพี่น้องทุกไม้กัดทุกไม้ ดูครับ โอ้โห ฟุกเขาเรียกว่าฟุกครับมาเจอฝูงอยู่หน้าท่อพอดีครับวันนี้ กัดทุกไม้นะครับ โดนอู้ ไม้นี้ไม่โดนครับวันนี้ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเรียงก่อนครับ สามตัว สี่โอ้ย ห้า หกครับนี่ น้องครับหกตัวแล้วนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ดูครับ กัดทุกไม้ครับ พลาดไหม ไม้นี้พลาดไหม พลาดนะครับ แหม ตามกัดอยู่ เหมือนจะรู้ครับ เริ่มรู้แล้วครับ เงียบแล้วครับพี่น้องครับ ก็ นะครับคลิปนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวให้